สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีข่าวอุบัติเหตุของนางเอกแอฟทักษอรกลางกองถ่ายรักประกาศสิทธิ์เข้าฉากวันแรกก็โดนพระเอกป๋อณัฐวุฒิจัดหนักซะแล้ว ไหนพี่ป๋อบอกว่าอยากเล่นละครกับน้องแอฟไม่ใช่เหรอคะ
ความฝันที่อยากประกบคู่กับสาวแอฟในละครเป็นจริงสักทีพระเอกปอณัฐวุฒิเลยออกตัวแรงเต็มที่กับฉากแรกในวันเปิดกล้องละครรักประกาศสิทธิ์จนทำให้สาวแอฟทักษอรได้รับอุบัติเหตุกลางกองถ่ายอย่างที่แฟนๆต้องช็อกสุดๆค่ะเมื่อจู่ๆหนุ่มปอควบรถเก๋งพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่สาวแอฟซ้อนท้ายมาอยู่บนถนนจนล้มฟุบไปต่อหน้าต่อตาทีมงานหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคาดจากผู้กำกับป้าแจ๋วยุทธนาที่ซาดิสเอาฉากนี้มาให้ภูชิตนริศลาได้เจอกันเป็นครั้งแรกแทนฉากหวานๆงานนี้หนุ่มปอชมสาวแอฟว่าแสดงได้เก่งมากในขณะที่ตัวเองยังจับ character ในเรื่องไม่ได้แต่ยืนยันว่าสนุกสุดๆแน่นอนแถมฝากขอโทษแฟนๆหน้าจอถ้าพระเอกภูชิตในเรื่องนี้จะยืนพุงยื่นเพราะผู้จัดจ่ายยศินีแห่งค่ายเมเกอร์วายหยิบยื่นไขมันให้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เป็นฉากที่บอกว่าตื่นเต้นนะเล่นละครมาก็นานนะก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นทุกคนนะฉากแรกๆแล้วมันต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ต้องอารมณ์มันต้องพุ่งแบบไปศูนย์ไปร้อยเลยอยู่มันมันมันยังหาจังหวะการเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
อยู่ฉากแรกเราก็ต้องมาแบบจังหวะแบบปึ้งปึ้งปึ้งเถียงกันเลยอะไรเงี้ยก็ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะได้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับบ้านไป
วันนี้เป็นแผลเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเรื่องรักประกาศสิทธิ์นะครับ
ส่วนตอนนี้มีอีกหนึ่งข่าวพิเศษที่นอกจากจะพาคุณผู้ชมไปดูแล้ว ยังจะได้ฟังเสียงเพราะๆของนางเอกช่องสามที่ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าของเสียงจิ้งหรีดใสกิ้งของวงการเลยล่ะค่ะ
เฉพาะเสียงพูดยังออดอ้อนเหมือนนกกระเวกมาร้องปลุกยามเช้านางเอกเชอรี่เข็มอับสรเลยเพิ่มอีกหนึ่งหน้าที่พิเศษนอกจากเป็นนางเอกเจ้าของไร่ชาสุดห้าวประกบพระเอกสุดหล่ออ๋อมอรรคพันธ์ในละครรักออกอากาศด้วยการมาเข้าห้องอัดร้องเพลงประกอบละครโชว์เสียงจิ้งหรีดหวานใสเหมือนดื่มน้ำค้างมาทั้งคืนให้ได้ฟังกันโดยนำเพลงดังของวงแท็กซี่เพลงคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอมา cover ใหม่ถ่ายทอดอารมณ์รักของสาวซ่าในเรื่องเพราะขณะพี่ปลาพีรพลผู้กำกับที่ตามมาฟังยังยกนิ้วไลค์ให้งานนี้สีสันบันเทิงก็ขอลัดคิวสุดพิเศษโชว์เสียงของสาวเชอรี่ให้ได้ฟังกันก่อนละคร on air ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
ในเรื่องเนี่ยทราบว่าต้องร้องเพลงแบบเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะในใน character พี่เขาอยากให้แบบว่าเหมือนเป็นเสียงแบบยิ้มยิ้มมีความสุขเขินๆอยากให้ตามดูเป็นละครแบบรักสบายๆอ่ะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่เสือยิ้มยากพี่สรยุทธฉีกยิ้มไม่หุบเมืองนางเอกยายาสลัดภาพสาวแกร่งเพชรรุ้งจากละครตะวันเดือดมานั่งให้ชื่นชมความน่ารักสดใสแบบห่างกันแค่ไม่กี่เซนในช่วงครอบครัวบันเทิงงานนี้ถึงจะมีพระเอกหมากปริญและผู้จัดนกฉัตรชัยมานั่งคุมเชิงอยู่ใกล้ๆแต่พี่ยุทธพี่เอกราชและสาวไบร์ทก็ยังคะยั้นคะยอให้นางเอกขวัญใจ ลุกขึ้นมาเต้นโชว์กลางรายการได้สำเร็จ ตบท้ายด้วยข่าวฮอตของหมาก และแฟชั่นประวัติศาสตร์ของพี่นกชายพี่นกหญิง ที่ไม่ใช่แค่แฟนละครทางบ้านจะปลาบปลื้ม แต่คนกันเองที่อาคารมาลีนนท์ก็แห่มากรี๊ดกันจนล้นสตูดิโอข่าวเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับที่
ใช่
ติดตามชมแล้วก็ชื่นชอบ
นักแสดงทุกคน
มากค่ะมาก
ทีมงานทุกคนก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่า คนดูมีความสุขกับละคร
เริ่มเรื่องเนี่ยค่ะ มันแค่ soft ๆใช่ไหมคะพี่นกต้องดูไปอีกเลยอีกต้องดูไปจนจบเรื่องเลยค่ะ เพราะมันจะสนุกมากขึ้นมากขึ้น อยากฝากด้วยนะคะทีวีสามแชทวันเสาร์นี้นะคะ
ครับ
ทั้งพี่หมากยาย่าพี่โป๊ปแล้วก็มิ้นท์จะมาแล้วก็พี่นกด้วยค่ะ
อือฮึ เราก็จะแต่งตัวเป็นคาวบอยกัน แล้วก็ยกฉากกันมาเลยติดตามรายละเอียดก็ได้ที่เว็บไซต์
สนุกแน่ๆ
ไทยทีวีสาม ดอท คอม ครับ
ส่วนพี่ก้องสหรัฐวันนี้ปลื้มหน้าบานเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะเหล่าสาวกแฟนคลับคนรักพี่ก้อง ยกทัพกันมาจากประเทศจีน ไต้หวันและสาวไทยที่เดินทางไกลมาจากเชียงใหม่เชียงรายและลำพูน แท็กทีมร่วมกันกว่า ยี่สิบ ชีวิต หลังจากร่วมแชทติดตามข่าวอัปเดตละครจาก Facebook ลิขิตเสน่หา ก็ขอตามมาใกล้ชิดกระทบไหล่แก้มแนบแก้มกับพี่ก้องตัวเป็นๆถึงในกองถ่ายละครแม้แต่งานนี้หนุ่มเกรทวรินทร์ไม่ต้องน้อยใจ เพราะสาวๆแฟนชาวจีนเขาแอบแบ่งความรักมาเผื่อแผ่ถึงน้องเกรทด้วย เชียร์ให้โกอินเตอร์ตามพี่ก้องไปอีกคนนะคะ แถมยังออกปากว่าจะตั้งตารอดูละครลิขิตเสน่หาออนไลน์ พร้อมๆกับที่แฟนๆช่องสามจะได้ดูที่ประเทศไทยอีกด้วยล่ะค่ะ ว้าว
โอ้โห วันนี้เป็นวันที่อบอุ่นมากเลยนะครับ มีแฟนคลับจากเมืองจีนนะครับ มาให้กำลังใจกันถึงกองถ่ายลิขิตเสน่หาเลย วันนี้ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ ได้ของขวัญได้กำลังใจที่น่ารักน่ารักมาก แต่วันนี้มีเสื้อลิขิตเสน่หาด้วยนะครับ เนี่ยเสื้อต่างๆ นี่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  นี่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 
ปิดท้ายกันที่ฟรีคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับเวทีทีวีสามสัญจรที่พระเอกปอทฤษฎีนำทีมตุ้ยเกกมล ตะวริศ เจสันยัง นนภูดิต มาปรางวิราการ แจ็คกี้ชาคลีน น้ำฝนสงสุดาและสองผู้ประกาศปูกฤษจากตู้ปนข่าวสามผลัดกันร้องเพลงช้าเพลงเร็วให้แฟนละครชาวนครสวรรค์กว่า สองพันห้าร้อย คน ได้สัมผัสตัวตนที่น่ารัก แบบไม่ต้องพึ่ง acting เลยละค่ะ
โอ้พี่คนเยอะมากผมก็ตื่นเต้นบอยไปด้วยนะครับผมคนเยอะมากกรี๊ดกร๊าดกันโอ้ทุกครั้งครับทุกครั้งที่ขึ้นเวทีพี่เป็นไงบ้างฮะ
โอ้โห อยากจะบอกว่าขาสั่นครับ แต่ต้องขอชมนะว่าชาวนครสวรรค์น่ารักจริงๆครับ
ครับกรี๊ดกร๊าดกันเสียงดังมากนะฮะอย่างนี้ถ้าเราจะดูเทปบันทึกภาพดีๆอย่างนี้เราดูได้เมื่อไหร่ครับพี่
ติดตามได้ที่ช่อง สาม นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ
และที่ไม่ต้องรอนานถึงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ก็ต้องพี่น้องชาวชลบุรี เพราะพรุ่งนี้แก๊งซ่าจากละครตะวันเดือด ทั้งนางเอกมินชลิดา พี่เต๋าสมชาย บีมสรัญยู นุ้ยเกษรินจะแท็กทีมแดนวรเวท
ต้องไปอยู่หน้าจอเท่านั้น
หมอก้องสรวิทย์และเกลเวทกา ไปสนุกกันบนเวทีคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรที่สนามกีฬาราชนาวีสัตหีบ งานนี้น้องจูลี่มิสไทยแลนด์เวิลด์คนล่าสุดและรองทั้งสี่ จะไปโชว์สวยให้เห็นกันในระยะประชิดด้วย ไปเจอกันได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาไปเกาะติดตอนอวสานของละครพิมมาลากันแล้ว ดูแล้วจะได้รู้ว่ารักแท้มีจริง และวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับพิธีกรจากเซฟานีชอและนาฬิกาโอเมก้าจากงาน Central International Watch Fair แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.